กราบสวัสดี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติมาชาญวิชัย กับผมนายกิตติศักดิ์ บัวเข็ม นิสิตชั้นปีที่หนึ่ง นิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการจัดการการสื่อสาร วันนี้จะมาพรีเซนต์บทความเรื่องการเลือกซื้อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มือสองของผู้บริโภค กับทฤษฎีการสื่อสารสองจังหวะ หรือทฤษฎี Two Step Flow ดังนี้ครับ จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คือยานพาหนะสองล้อที่ใช้เครื่องยนต์หรือมอเตอร์ในการขับเคลื่อน ประเภทของจักรยานยนต์ ขึ้นอยู่กับลักษณะการออกแบบใช้งานเช่นระยะทางสภาพการจราจร การท่องเที่ยวกีฬาและการแข่งขันเป็นต้น ประวัติความเป็นมานะครับ จักรยานยนต์คันแรกของโลกถูกออกแบบและสร้าง โดยนักประดิษฐ์ชาวเยอรมนีชื่อกอตลิบ แดเลอร์ จดสิทธิบัตรเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ซึ่งต่อมาได้รับการพัฒนาให้เป็นรถสำหรับใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ดังรูปนะครับ การผลิตรถจักรยานยนต์ในประเทศไทยเริ่มขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยดอกเตอร์ถาวรพรประภาได้ก่อตั้งโรงงานประกอบรถจักรยานยนต์ขึ้นเป็นแห่งแรกโดยใช้ชื่อว่าบริษัทสยามยามาฮ่าจำกัด ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันบริษัทญี่ปุ่นอย่าง ฮอนด้า คาวาซากิ ซูซูกิ และยามาฮ่า ได้มีอิทธิพลต่อวงการจักรยานยนต์ในขณะที่อเมริกา หรือยี่ห้อฮาร์เลย์เดวิสันก็ยัง รักษาระดับความนิยมไว้ได้ ทางฝั่งยุโรปก็มีดูคาติจากอิตาลี บี เอ็ม ดับเบิลยู จากเยอรมนี และไทอัมจากอังกฤษ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ชื่นชมรถสกูตเตอร์ ในกลุ่มเล็กๆที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกเช่นกัน ประเภทของรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นั้น โดยทั่วไปจะแบ่งเป็นหกประเภทดังนี้ครับ หนึ่ง ทัวริง รถประเภทนี้จะเป็นรถที่ซีซีสูง เพราะต้องแบกน้ำหนักตัวรถสูง และต้องวิ่งในระยะทางที่ไกล โดยผู้ขับขี่ต้องสบายที่สุด ดังนั้นเอกลักษณ์ของรถประเภทนี้คือ บังลมหน้าขนาดใหญ่ กระเป๋าใส่สัมภาระขนาดใหญ่ที่ติดเป็นส่วนหนึ่งของรถ เบาะคนขี่กับคนซ้อนที่สบายดั่งโซฟา รุ่นท็อปจะมีทั้งฮีเตอร์ อุ่นมือ ซีดี วิทยุ จี พี เอส ซึ่งตัวท็อปนั้นจะมีขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ซึ่งมากกว่ารถยนต์ในหลายๆรุ่นด้วยกัน ราคาก็สูงระดับล้านบาท สอง สปอร์ต รถประเภทนี้เป็นรถที่มีรูปร่างปราดเปรียวเบากำลังเครื่องสูง อัตราเร่งสูง มีบังลมที่ออกแบบเพื่อหลักอากาศพลศาสตร์โดยเฉพาะ แต่ขนาดต้องเล็กที่สุดเท่าที่จะออกแบบได้ เป็นรถที่ใช้สำหรับแข่งขันกันเป็นจุดประสงค์หลัก ดังนั้นการออกแบบท่านั่งจึงไม่สนใจเรื่องความสบาย เน้นแค่ท่าที่จะทำให้ควบคุมรถง่าย และทำให้รถไปได้เร็วที่สุดเท่านั้น แต่การทรงตัวของรถพวกนี้จะยอดเยี่ยมที่สุด เพราะต้องขี่กันด้วยความเร็วสูงบางครั้งขึ้นไปสูงกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม Naked Bike เป็นรถสปอร์ตที่ถูกจับนำมาแต่งให้เปรียว มีแรงม้าไม่สูงขับขี่ในเมืองโดยเอา fairing กันลมออก หรือเอา fairing ออกบางส่วนก็แล้วแต่จะออกแบบ โดยมากจะไม่เกิน เก้าร้อย ซีซี เพราะไม่มีบังลมเลยไม่นิยมขี่เร็ว จึงไม่ต้องทำซีซีให้สูง สี่ Cruiser เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการขับขี่ทางไกล หรือท่องเที่ยวความเร็วต่ำเป็นหลัก ไม่มีบังลม ไม่มีกระเป๋า เน้นความดิบเถื่อน เสียงที่ดังกระหึ่ม และความอึดในการเดินทาง ท่านั่งที่ค่อนข้างสบาย แต่ยังกระด้างอยู่มากเมื่อเทียบรถกับทัวริง ซึ่งเป็นรถที่ถูกเรียกชื่อผิดมากที่สุด โดยมากจะคุ้นเคยกับคำว่า chopper มากกว่า ทั้งที่เป็นรถคนละประเภทกัน ห้า Chopper จะเป็นรถที่ถูกดัดแปลงจาก cruiser โดยมีเอกลักษณ์ที่ตะเกียบหน้าหรือโช้คหน้าที่ยาวเกือบ สอง เมตร ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ chopper คือมาจากคำว่า chopstick ที่แปลว่าตะเกียบหรือบางคัน หน้าอาจจะสั้นแต่แฮนด์สูง ที่เรียกว่าแฮนด์โหนนั่นเอง คำว่า chopper เป็นคำแสลงเรียกเฮลิคอปเตอร์ของทหารอเมริกา ซึ่งมีลักษณะหางยาว พอเอามาดัดแปลงทำหน้ายาวให้มอไซค์เลยเรียก chopper ไปด้วย หก รถประเภทนี้เป็นรถที่นิยมกันมากแถบทางยุโรป เพราะถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์สำหรับประเทศที่อยู่บนเทือกเขา ขี่ได้ดีทั้งบนทางวิบากและถนนไฮเวย์เรียบๆต่างจากมอเตอร์ครอสตรงที่มีขนาดซีซีสูงกว่า และสามารถทำความเร็วได้สูงและมั่นคงกว่า วิธีการซื้อรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับ หนึ่ง รถประเภทไหน เราต้องดูจุดประสงค์หลักว่าเราต้องการรถประเภทไหนที่ใช้ในงานแบบไหน แล้วประเภทรถก็ดังที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ สอง งบประมาณเท่าไหร่ หลังจากได้ประเภทรถที่ชอบแล้วก็ต้องหาข้อมูลว่าราคาอยู่ในช่วงต่ำสุดถึงสูงสุดเท่าไหร่ จะได้เตรียมเงินให้พร้อม แต่คงต้องรวมถึงค่าอุปกรณ์สำหรับขับขี่ด้วยส่วนหนึ่ง นอกจากราคารถ การที่รถรุ่นเดียวกันราคาไม่เท่ากัน เพราะสภาพรถไม่เหมือนกัน อุปกรณ์ตกแต่งมีเพิ่มเติม อุปกรณ์ควบหรือช่วงรถขาดตลาด สาม สถานที่จะไปออกรถ ในที่นี้มีสองที่นะรถหนึ่งรถบ้าน รถบ้านในที่นี้หมายถึงรถที่เจ้าของประกาศขายเอง ไม่ได้ผ่านนายหน้าหรือร้านค้า สอง รถร้าน หมายความว่า จะต้องไปซื้อที่ร้าน ร้านค้าจะซื้อจากประเภทแรกหรือรถจากโกดัง แล้วเอามาปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วมาตั้งราคาใหม่ รถบ้านมีข้อดีดังนี้ หนึ่ง ราคาโดยส่วนมากถูกกว่าหน้าร้าน สอง ต่อรองกันได้มาก แล้วสามารถคุยกับเจ้าของได้โดยตรง สามารถทราบประวัติรถได้ สาม สามารถเห็นสภาพเดิมได้ ข้อเสีย ราคาถูกจริง แต่อาจต้องทำเพิ่มเติมเยอะมากกว่าที่คุยกัน ไม่มีไม่มีการรับประกัน สอง การต่อรองราคา ถ้าได้รับความจริงใจจากผู้ขายก็จะโชคดี แต่ถ้าผู้ขายไม่บอกความจริงแล้วเราซื้อมาหากต้องซ่อมแซมมากๆ จะไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลย ข้อดีของรถหน้าร้านนะครับ รถหนึ่งรถเก็บงานมาแล้ว ปรับปรุงสภาพเครื่องยนต์อุปกรณ์ทำสีใหม่แล้ว สอง รับประกันตามแต่ละตกลง ข้อเสียนะครับ ไม่เห็นสภาพเดิมๆเพราะเก็บงานมาแล้ว ถ้าเป็นร้านที่รับผิดชอบก็โชคดีไป แต่ถ้าเป็นการย้อมแมวผู้ซื้อจะสังเกตได้ยาก ส่วนใหญ่จะไม่เห็นจุดบกพร่อง สี่ เทคนิคและวิธีการเลือกซื้อ ข้อสังเกตเบื้องต้น หนึ่ง เล่มทะเบียนต้องต้องตรงกับรถดูเลขคอเลขเครื่องที่ระบุในเล่มให้ตรงกับรถ สอง ชุดโอน ชุดโอนต้องครบ มีทะเบียนบ้านบัตรประชาชน หรือถ้าเป็นอินวอยซ์ต้องมีใบเสร็จ เครื่องเฟรม สาม เขียนสัญญาซื้อขายให้เรียบร้อย สี่ เดินดูรอบๆรถโดยรวม เช่นชุดสี ข้างในอาจจะมีรอยเชื่อม อาจจะบ่งบอกถึงเกิดอุบัติเหตุมา เฟรม สี อลูมิเนียมเดิมๆ ไม่ทำสีจะดีกว่า โดยมากถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุรุนแรง การทำสีเฟรมจะไม่เกิดขึ้น เครื่องไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มตามรอยประเก็น สายไฟแม้ว่าจะเป็นส่วนที่มองเห็นได้ไม่ชัดเจน แต่ในส่วนที่มองเห็นน่าจะอยู่ในสภาพที่เก็บงานมาแล้ว จัดระเบียบมาแล้ว ปลายท่อแห้งๆ เขม่าสีเทาๆถ้าออกดำแสดงว่ากรองอาจจะตันหรือหมดสภาพแล้ว ลองสตาร์ทเปิดไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ยังใช้งานได้ ลองคล่อมโยกรถกำเบรกหน้า ลองเด้ง โดยใช้น้ำหนักตัวว่าแน่นหนาโช้คหน้าไม่ต้องเป็นรอย หรือมีรอยตามรถเล็กๆ ไม่มีคราบน้ำมัน โช้คหลังต้องไม่เด้งขึ้นแรงๆทันที ต้องมีความหนืดของโช้ค ลองเดินเบาสักพักแล้วเบิ้ลรอบเครื่องยนต์ขึ้น ดูความราบเรียบของเครื่องยนต์ ต้องไม่มีเสียงประหลาดก๊อกแก๊กๆหรือเสียงวีดตามรอบเครื่องยนต์ ยกเว้นในกรณีรถซูซูกิที่เป็นเอกลักษณ์เสียงเครื่องยนต์ อาจจะดังมากกว่ายี่ห้ออื่น หรือรถที่ใส่คาบูแฟลชไลท์ ให้ลองขี่ดูเลย ถ้าไม่ลองขี่อย่าซื้อนะครับ การลองอย่างน้อย คนซื้อต้องสามารถที่จะรับผิดชอบโดยการซื้อเลยถ้าเอารถไปล้ม ดังนั้นการลองรถต้องชั่งใจก่อนว่าเรารับผิดชอบได้หรือเปล่า ควรลองรถแบบมีระยะทางมากหน่อย ลองใช้หลายๆเกียร์ ลองงัดขึ้นลง ถ้าปกติอาการเกียร์แข็งจะไม่มี ใช้ความเร็วมากขึ้นนิดหน่อย ถ้าเครื่องร้อนแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้ใช้งานมานาน แต่ถ้าปกติควันจะน้อยลง กรณีที่สตาร์ทไปสักพักแล้วเอามือไปอังที่ปลายท่อมีความชื้นหรือละอองน้ำกระเด็นออกมาแสดงว่าเครื่องมีความฟิตมากจนควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำทดลองเบรกหน้าหลัง ไม่ต้องแรงมากเดี๋ยวรถล้มให้ลองขี่วนๆเดินหน้าถอยหลัง จะให้เจ้าของซ้อนไปด้วยก็ได้ หรือถ้าลองคนเดียวเพื่อความสบายใจของเจ้าของรถผู้ซื้อจะต้องให้กระเป๋าสตางค์บัตรประชาชนหรือเอกสารของเราไว้เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย เพราะเคยเกิดกรณีลองแล้วขโมยไปเลย ห้า การตัดสินใจแนะนำว่าอย่าเพิ่งใจร้อนให้ดูละเอียดละเอียดดูหลายๆคันหลายๆที่เว้นแต่ว่าคันที่กำลังดูอยู่สภาพดีมากพอใจแล้วก็ต่อรองราคาได้เลยเพราะถ้ายังไม่ตัดสินใจวันหลังเจ้าของอาจจะขายไปก่อนก็ได้เป็นไปได้ให้พาเพื่อนไปดูด้วยกันจะได้ไม่ถูกชักจูงง่ายๆรถบ้านในบางกรณีแม้ว่าจะซื้อได้ในราคาถูกกว่าหน้าร้านมากหลายบาทอาจจะเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นต้องคำนึงด้วยว่าสภาพที่เราต่อรองราคาได้ตามสภาพ หากตกลงซื้อมาแล้วเราต้องเอามาปรับปรุงอะไรบ้างค่าอะไหล่ แต่ละรายการราคาเท่าไหร่ทดลองจดรายการดูราคารวมๆแล้วเท่าไหร่เพราะบางที ราคารถบวกค่าบำรุงรักษาอาจจะแพงกว่ารถหน้าร้านก็ได้ หก การต่อรองราคา แม้ว่าในกรณีซื้อขายจะเป็นการตกลงราคาระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย แต่ราคาควรจะพอเหมาะพอสมอันนี้อธิบายเป็นกลางผู้ขายก็อยากขายได้ราคาตามที่ตั้งใจไว้ อาจจะเท่าทุนหรือกำไรบ้างมากน้อย ส่วนผู้ซื้อก็อยากซื้อได้ราคาถูกตามงบประมาณถูกได้เท่าไหร่ยิ่งมากยิ่งดีแต่ทั้งนี้แนะนำผู้ซื้อถ้าเห็นรถสภาพพอเหมาะสม กับงบประมาณแล้วหากรับได้ก็ไม่น่าจะต่อรองกันจนมากเกินไป บางครั้งจนเหมือนกับการกดราคาในวงการรถบิ๊กไบค์นั้นแคบมากใครซื้อใครขายอะไรไม่นานก็มีคนทราบหมดการซื้อขายบางครั้งทำให้ได้เพื่อนใหม่ไม่ใช่ซื้อมาแล้วไม่คบกันอีกเลยฉะนั้นควรจะมีคุณธรรมกันทั้งคนซื้อและขาย ให้เหมาะสมพอดีคนขายก็ไม่ควรจะย้อมแมวหรือเอากำไรมากเกินควร ครับกับทฤษฎี Two Step Flow นะครับ ทฤษฎีนี้มีความเชื่อว่าข่าวสารที่ถูกส่งออกจากองค์กรสื่อมวลชนหรือผู้ส่ง มิได้ไปถึงผู้รับโดยตรงเสมอไปจากการศึกษาพฤติกรรมการเลือกซื้อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มือสองพบว่าบางครั้งข่าวสารไปถึงผู้รับในลักษณะการส่งต่อกันสองทอดคือลำดับแรกข่าวสารจะไปถึงผู้นำความคิดหรือหัวหน้ากลุ่มบางคนในสังคมก่อนจากนั้นจะถูกถ่ายทอดไปยังบุคคลอื่นในกลุ่ม ดังนั้นการเลือกซื้อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มือสองการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคจะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่อยู่เช่น อยู่กับกลุ่มที่ขับรถสปอร์ตก็จะซื้อรถสปอร์ตมาขับ จะต้องปรึกษาพี่ๆน้องๆในกลุ่ม รวมถึงหัวหน้ากลุ่มซึ่งเป็นผู้นำความคิดเห็นด้วย จึงเป็นเหตุที่ทำให้สื่อโฆษณาลงขายรถจึงไม่มีอิทธิพลต่อการซื้อรถของผู้บริโภค ครับดังที่กล่าวมาข้างต้นก็คือการเลือกซื้อจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มือสองของผู้บริโภคกับทฤษฎี Two Step Four นะครับครับก็ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ